เชื่อได้ว่าตรุษจีนที่ผ่านมานะครับทุกบ้านก็ทำการไหว้เจ้ากันโดยเฉพาะคนที่มีเชื้อสายจีนนะครับก็ได้ไหว้เจ้าไหว้เทพเจ้านะครับแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษเป็นเทศกาลของคนจีนนะตรุษจีนที่ผ่านมาบ้านผมก็ได้ไหว้เจ้านะครับผมเพื่อเป็นความมงคลให้กับบ้านเป็นสิ่งที่ดีนะครับประจำปีแล้วก็ทำกันทุกปีนะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาบอกถึงความมงคลนะครับเกี่ยวกับการปลูกกุหลาบไว้ในบ้านนะครับผมว่าปลูกกุหลาบแล้วได้ความมงคลแบบไหนแล้วก็คนโบราณเขาเชื่อกันว่าปลูกกุหลาบแล้วดียังไงคลิปนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับผม กุหลาบเป็นต้นไม้ที่ผู้คนทั่วไปรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าได้ความนิยมอย่างแพร่หลายเนื่องจากความงดงามของดอกกุหลาบแล้วนะครับผมยังดึงดูดใจแล้วก็ดึงดูดกลิ่นหอมอันยวนใจนะครับให้ผู้คนได้หลงใหลกุหลาบเป็นต้นไม้ที่มีดอกหลายสีมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีขาวสีเหลืองสีชมพูสีแสดและสีม่วงนะครับดอกกุหลาบได้รับความขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งดอกไม้เพราะว่าเขามีรูปลักษณ์แล้วก็มีสีสันที่สวยงามต้องใจผู้คนที่พบเห็นนะคนโบราณเชื่อว่าหากบ้านใดครอบครัวใดนะครับได้ปลูกกุหลาบเอาไว้ภายในบ้านบริเวณบ้านนะครับก็จะช่วยเสริมความสง่างามและความโรแมนติกให้แก่บรรยากาศภายในบ้านเป็นอย่างดีเลยนะครับผมเพราะว่ากุหลาบมีการชูช่อบานสะพรั่งดังนั้นจะมีความสวยงามและโดดเด่นจนใครๆต่างพากันชื่นชมนะครับผม และยังเชื่อกันอีกว่าหากปลูกกุหลาบแล้วสมาชิกภายในบ้านจะมีโชคลาภแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีความปราดเปรื่องนะครับมีสติปัญญาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับผม สีที่เป็นมงคลแก่คนจีนเลยก็ได้แก่สีแดงนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกกุหลาบสีแดงจะเป็นสีที่มงคลมากและทำให้บ้านสวยงามเพราะว่าคนจีนนะครับเชื่อว่าสีแดงนะครับมีความสิริมงคลแล้วก็มีพลังแห่งชีวิตมากเลยเพราะฉะนั้นสีแดงเป็นสีที่ได้รับความนิยมในการปลูกกุหลาบของคนในสมัยก่อนหรือว่าคนสมัยโบราณเพราะว่าสีแดงนะครับยังเอาไปไหว้เทพกันอย่างมากมายอย่างที่เพื่อนๆเห็นสีแดงเป็นสีที่ยอดฮิตแล้วก็เป็นสีที่มีพลังมากเลยนะใครที่ปลูกกุหลาบสีแดงนะครับรับรองได้สิ่งดีๆจะเข้ามาหาแล้วก็เป็นความมงคลแก่บ้านเรากุหลาบสีแดงมีความสวยแล้วก็มีความสง่างามนะครับผม เพื่อนๆสังเกตได้เลยถ้าเราปลูกกุหลาบแล้วนะครับจะมีผู้คนมาบ้านเราเยอะมากเลยก็เดินผ่านบ้านเราก็จะชมว่าบ้านเราสวยกุหลาบเป็นพลังบางอย่างที่ดึงดูดผู้คนดึงดูดสิ่งดีงามให้มาชื่นชมกันนะครับผมเพราะว่ากุหลาบมีความโดดเด่นมีความสง่างามใครที่พบเห็นรับรองนะครับเขาจะมองบ้านเราว่าบ้านเราสวยมาทักทายบ้านเราตลอดเวลากุหลาบยังดึงความสง่างามให้กับบ้านเราด้วยนะครับผม ดังนั้นใครที่อยากเรียกแขกแล้วก็เรียกโชคลาภเรียกผู้คนนะครับให้มาดึงดูดมาซื้อของมาทำกิจการบ้านเราหรือว่าใครที่ทำกิจการต่างๆอยู่บริเวณบ้านหรือว่าในร้านค้าแนะนำให้ปลูกกุหลาบรับรองคนจะเดินเข้ามาหาเลยนะครับผมอันนี้เป็นความเชื่อสำหรับการที่เราปลูกกุหลาบครับเพราะว่ากุหลาบดึงดูดผู้คนแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดความสวยงามให้มาเข้าหาที่บ้านเราแล้วก็ให้มาเข้าที่ร้านเราหรือว่าในกิจการเรานะครับผมดังนั้นใครที่ปลูกกุหลาบแล้วผู้คนแวะชมแน่นอนเลยเพราะกุหลาบมีความสวยงามแล้วข้างบ้านจะถามอยู่เป็นประจำว่าปลูกต้นอะไรไม่สวยจังทำไมพันธุ์นี้งดงามจังอันนี้นะคือเสน่ห์ของกุหลาบที่เขาดึงดูดผู้คนแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาหาเรานะครับผม และคนโบราณเพียงเชื่อว่ากุหลาบที่ปลูกไว้ในบริเวณในบ้านหรือว่าในรั้วบ้านนะครับหรือว่านอกรั้วบ้านที่เราปลูกอยู่นะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าหนามเขาจะป้องกันสิ่งอัปมงคลที่เข้ามาในบ้านได้นะครับผมเพราะว่ากุหลาบมีหนามอันแหลมคมนะครับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่จะมาเข้าบ้านเราเขาจะกลัวหนามกุหลาบนะครับผมอันนี้โบราณเขาจะเชื่อกันดังนั้นจะเห็นนะครับว่าคนสมัยก่อนทางภาคเหนือก็นิยมปลูกกุหลาบไว้ที่รั้วบ้านผมเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายเขาจะปลูกพวกกุหลาบหนามเยอะไว้ป้องกันบริเวณรั้วบ้านนะครับแล้วก็จะเห็นกุหลาบที่เขาปลูกกันมากนิยมกันมากก็จะเป็นกุหลาบที่ชื่อว่ากุหลาบเวียงพิงนะครับคนสมัยก่อนจะปลูกกุหลาบเวียงพิงไว้หน้าบ้านเพื่อเป็นความสิริมงคลป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันไหนหรือว่าราศีไหนที่เหมาะกับการปลูกกุหลาบบ้างนะครับผมในนี้นะเขียนไว้ว่าคนที่ปลูกกุหลาบที่เหมาะสมก็ได้แก่นะครับวันอาทิตย์วันอาทิตย์ควรปลูกกุหลาบสีเหลืองสีส้มแล้วก็จะเป็นสีที่มีความสดใสหากปลูกกุหลาบหรือว่าเลี้ยงกุหลาบแล้วก็จะเกิดความสง่างามส่วนคนที่เหมาะอีกวันนึงก็ได้แก่คนวันพุธคนวันพุธควรปลูกกุหลาบสีเหลืองนะครับผมแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสนะก็เหมาะกับกุหลาบที่เป็นสีขาวแล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์จะเหมาะกับกุหลาบที่เป็นสีแดงหรือสีชมพูนะครับแล้วก็ราศีที่เหมาะการปลูกกุหลาบก็ได้แก่ราศีมังกรนะครับผมเพื่อจะเสริมความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ทำให้เกิดโชคลาภวาสนานั่นเองแล้วก็ราศีที่เหมาะอีกราศีนึงราศีเมถุนนะครับเพื่อเสริมความสง่างามให้แก่ราศีตัวเองให้แก่คนที่หลงไหลคนที่เกิดราศีนี้นะครับ แต่ในความคิดเห็นของผมผมว่านะครับราศีทุกวันสามารถที่จะปลูกกุหลาบได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราอยู่ที่ใจแล้วถ้าเราเห็นว่าเขาสวยงามแล้วก็เป็นราชินีแห่งดอกไม้แนะนำให้ปลูกเลยปลูกได้ทุกวันแล้วก็ปลูกได้ทุกราศีกุหลาบครับมีความสวยงามแล้วก็ดึงดูดโชคลาภให้แก่บ้านเราด้วยโดยเฉพาะกุหลาบสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งแล้วก็วันที่ควรปลูกกุหลาบนะครับผมตำแหน่งเนี่ยเขาบอกไว้ว่าการปลูกกุหลาบที่เหมาะสมคือให้ผู้หญิงในภาพสตรีในคนปลูกเพราะว่าความอ่อนโย นความสวยเหมือนดังผู้หญิงกุหลาบเนี่ยครับก็เปรียบผู้หญิงที่สวยงามนะครับดังนั้นควรปลูกกุหลาบไว้ในทิศตะวันออกนะครับเพื่อว่ากุหลาบจะได้มีความเจริญเติบโตแล้วก็มีสีสันที่สวยงามอันนี้ตรงกับวิทยาศาสตร์ด้วยครับผมเพราะว่าแดดในช่วงเช้าจะเป็นแดดที่เหมาะสมสำหรับการปลูกกุหลาบถ้าอยากให้กุหลาบงามกุหลาบต้องได้รับแสงแดดเช้ารับรองได้กุหลาบก็จะสวยนะครับอันนี้ในตำราแล้วก็ในวิทยาศาสตร์ก็เขียนไว้ตรงกันนะครับผม แล้วก็ในตำราของความเชื่อเขาเชื่อกันว่าการปลูกต้นไม้หรือการปลูกกุหลาบควรปลูกในวันพุธนะครับผมเพราะว่าเป็นเป็นวันที่ดีว่าคนโบราณเชื่อว่าต้นไม้จะเจริญเติบโตสวยงามและมีเสน่ห์ให้กับบ้านเรือนควรปลูกในวันพุธนะครับผมเพราะว่าต้นไม้จะมีการดึงดูดพลังให้เสริมความสิริมงคลให้แก่ครอบครัวเพราะฉะนั้นวันที่ปลูกกุหลาบเหมาะสมคือวันพุธนะครับผมแต่ว่าความจริงแล้วปลูกวันไหนก็ได้อยู่ที่เราพร้อมวันไหนก็ปลูกนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องราวของความเชื่อของคนโบราณสืบทอดกันมาการปลูกกุหลาบเป็นสิ่งที่มงคลเกิดให้แก่ชีวิตได้นะเช่นนะครับดึงดูดความสวยงามดึงดูดผู้คนให้มาชื่นชมบ้านเรานะครับผมอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ว่ากุหลาบมีความสง่างามแล้วก็ดึงดูดโชคลาภนะครับเงินทองให้มาให้กับเราด้วยเพราะว่าคนเห็นดอกไม้ก็อยากแวะมาทักทายเราแล้วก็อยากเข้ามาหาเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความมงคลสำหรับการปลูกกุหลาบนะครับเพื่อนๆเราเอาการปลูกกุหลาบเลือกวันเลือกสีไปปลูกกันเพื่อเป็นความมงคลนะครับให้เกิดแก่ชีวิตนะครับผมเพราะว่ากุหลาบเป็นสิ่งที่สวยงามปลูกแล้วก็เป็นมงคลที่โบราณเขาว่ากันไว้นะครับก็ลองปลูกกุหลาบเป็นความมงคลแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากเป็นราชินีแห่งดอกไม้ปลูกแล้วจะร่ำรวยเงินทองนะครับหาปลูกกันนะครับกับกุหลาบสวยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าผมมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนมาติดตามกันนะครับผมแล้วก็ยังไงนะครับช่วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกับช่อง S Love Channel นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับผม